ก็มีเรื่องที่ต้องระวังเยอะเหมือนกัน วันนี้ลมฟ้าน่ารู้นะคะ มีข้อมูลดีๆ เพื่อความปลอดภัยมาฝาก รวมทั้งติดตามสภาพอากาศด้วยกับน้องเตยและน้องแตง แฝดลมฟ้าพยากรณ์คุณสุนิดาและคุณสุหชา สวัสดิพรพันลบค่ะ
เชิญค่ะ
ปีนี้ดีจังเลยแตงได้มีโอกาสมาเที่ยวกางเต็นท์ด้วย
ใช่แล้วเดี๋ยวแดงจะจุดไฟเข้าไปในเต็นท์ด้วยนะ
ไม่ได้อันตรายมากใครบอกเนี่ย
อ้าว ก็มันโรแมนติกดีนี่
ไม่ได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับลมฟ้าน่ารู้กับพวกเราสองคนแตงค่ะ
และเตยค่ะ คุณผู้ชมคะใครที่จะมาเที่ยวกางเต็นท์เนี่ยนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของไฟค่ะต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง
อืม
ห้ามเอาไฟเข้าไปในเต็นท์เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าอาจจะขาดอากาศหายใจได้ รวมถึงเรื่องของการสูบบุหรี่และการก่อกองไฟด้วยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเต็นท์เป็นผ้าใบมันติดไฟได้ง่าย
อืมอย่างนี้เราก็ต้องเปลี่ยนจากเทียนเป็นไฟฉายถูกไหม
อืม ปลอดภัยกว่าเยอะค่ะ
อืมและสิ่งที่ต้องระวังอีกเรื่องนะคะ ก็คือการถ่ายรูปริมหน้าผา
อืมทำไมล่ะ
เพราะว่าเวลาอากาศหนาวความชื้นจะสูง พื้นก็จะเปียกลื่น ถ้าไม่ระวังอาจจะพลัดตกหน้าผาได้อืม
อ๋อ สิ่งที่เราเตือนทั้งหมดนี้นะคะ ก็เคยมีผู้เสียชีวิตมาแล้วทั้งนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องระมัดระวังนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ปีใหม่ของเรามีแต่ความสุขและสนุกสนานค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่สภาพอากาศนะคะ ตอนนี้อากาศทางภาคเหนือและภาคอีสานน่าเที่ยวมากแตงเพราะว่าลมหนาวได้แผ่เสริมลงมาปกคลุมแล้วนะคะ
อืม
รวมถึงภาคกลางและกรุงเทพมหานครก็มีโอกาสจะได้สัมผัสลมหนาวนี้เช่นกัน ในขณะที่ภาคใต้นะคะ จะมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ เพราะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงเพิ่มขึ้นนั่นเอง
อืมพออากาศเย็นลงแบบนี้นะคะ ลมฟ้าเตือนภัยค่ะ ก็ต้องขอเตือนให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ รวมถึงชาวใต้ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีค่ะ ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และชาวเรือบริเวณอ่าวไทยก็ควรเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะคะ ส่วนอากาศในวันพรุ่งนี้ค่ะ ภาคเหนือภาคกลาง ภาคอีสานและภาคตะวันออกนะคะ อุณหภูมิจะลดลงค่ะ โดยที่ภาคอีสานจะเย็นก่อนเพื่อนเลยนะคะ อุณหภูมิจะลดลงประมาณ สี่ถึงเจ็ด องศาค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ จะมีฝนเพิ่มขึ้น ปิดท้ายที่กรุงเทพค่ะ อากาศจะเย็นลงคืนนี้ละแตง อุณหภูมิลดลงมาประมาณ สามถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะมาต่อกันที่อากาศต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้บริเวณประเทศออสเตรเลียมีพายุเกิดขึ้นทั้งสองลูกค่ะ คือมิเชลกับฟรีดาซึ่งถึงแม้ว่าทิศทางของพายุสองลูกนี้จะไม่ได้มุ่งตรงไปที่ออสเตรเลีย
อืม
แต่ว่าทางการของเขาก็จับตาดูอย่างใกล้ชิดค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ สำหรับลมฟ้าพยากรณ์ค่ะ คุณผู้ชมคะ ไม่ว่าจะมีฝนหรือจะมีแดด
อย่าลืมมาตรวจสอบกับแฝดลมฟ้าพยากรณ์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ว่าแต่เราไม่มีไฟฉายนี่นา
เตยมี
อ๋อ แหม เข้าใจเตรียมนะ